สุดๆครับ ห้าม kumo เข้า ร้านก๋วยเตี๋ยวนายเหมาะ นี่พามากินก๋วยเตี๋ยวเนื้อนะครับ ก๋วยเตี๋ยวนายเหมาะ อ๋อไม่ใช่เอ็นตุ๋นผมพูดผิด เอ็นตุ๋นจานหนึ่งแล้วก็เครื่องในลวกจิ้มหนึ่ง เนื้อตุ๋นไม่เอาครับผมพูดผิดโทษ วันนี้แบบเบลอมากครับ ขอบคุณครับ อันนี้เส้นเล็กเนื้อสดเอ็นนะครับ น่ากินสุดๆครับ ครับ ขอบคุณครับ มาแล้วครับ เอ็นเนื้อตุ๋น จานนี้สุดๆครับ อร่อยมากครับผมเคยกินหลายครั้งแล้ว อันนี้ก็เครื่องในลวก แต่ละชิ้นนี่ใหญ่ครับ ต้องมีข้าวเปล่ากินด้วยกัน เข้ามาก นี่เป็นน้ำจิ้มมะขาม ถึงเวลาลุย ชิ้นมันใหญ่นะ แบบมันลื่นจะคีบยากนะ เอาตะเกียบจิ้มเลย กิน สุดยอด อร่อย นุ่มมาก แบบกินแล้วแบบมันละลายในปากแบบ เต็มคำชิ้นใหญ่มาก แต่ละจานเขาก็มีกากหมู เพิ่มรสชาติแล้วมีกระเทียมเจียว อร่อยครับ อร่อยครับ หอมมัน อันนี้เขาก็มีเครื่องปรุงมาให้นะ อันนี้เป็นพริกน้ำส้มหรือว่าพริกตำนะครับ มีน้ำตาล มีพริกเผา อันนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นซีอิ๊วนะครับ ผักที่นี่เขาก็สด สดอร่อยครับ เดี๋ยวจะกินเครื่องใน กินไส้ด้วย อร่อยครับ รสชาตินี่แบบ นุ่มมากแบบถ้าแบบรสชาติเขาดีแล้วก็อย่าปรุงเพิ่มนะครับ เพราะมันอร่อยอยู่แล้ว ต้องมากินครับร้านนี้แบบ อร่อยครับ เครื่องในแต่ละอย่างนี่แบบดูดีมากครับ กินตับนะครับอันนี้น่าจะตับนะ สด ข้างในนี่นุ่มเลยไม่แข็งแบบ เหมือนเขาลวกได้ดีมาก กินเปล่าๆก็มีรสชาติ อร่อย กินรัวๆครับ นี่ก็ผ้าคีริ้ว อร่อย กินกับข้าวสวยบ้าง กับข้าวสวย สุดๆครับ มีผักด้วยก็ดีครับ เดี๋ยวกินเอ็นต่อกินเอ็นต่อ เป็น จะคีบยากนิดหนึ่ง ใครจะเก็บจิ้มเข้าไปแล้วคีบง่ายกว่า กินเปล่าๆเลยไม่ต้องปรุง สุดๆครับ ว่า คอยพี่อูกันนะผู้ขอกินข้าวแป๊บนึง นะไอ้เก่ง <laughs> โอเคโอเคเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา ยังต้องไปต่อครับยังมีเอ็นตุ๋น กินไปเรื่อยๆครับ ผมสั่งแบบเป็นอย่างๆแล้วก็มีข้าวสวย ช่วงหลังผมไม่ค่อยชอบกินเส้นแต่ก่อนผมชอบกินบะหมี่มาก เดี๋ยวนี้เปลี่ยนมาเป็นข้าวสวย สุดจริงครับรสชาติ ครับผมว่าอร่อยที่สุด ก๋วยเตี๋ยวเนื้อที่ผม กินมานะแต่ละร้านผมว่าร้านนี้อร่อยสุดแล้วนะ อยู่ที่เชียงใหม่อำเภอแม่โจ้ครับ ครับไม่เชื่อผมต้องลองมาดูครับ ผมท้าให้ลองเลยร้านนี้ ข้างหน้าแบบดอยสวยๆดอยสุเทพครับ ที่ผมขึ้นไปแคมปิ้งมา เมืองเชียงใหม่นี่แบบเจริญนะเป็นเมืองใหญ่ด้วย ขับรถสะดวกกับกรุงเทพเยอะครับ คาราเมลโล นะครับ คาราเมลโล เดี๋ยวสักพักก็จะเข้าไปแล้วนะเดี๋ยว แต่เขาไม่ให้ kumo เข้า <laughs> เพราะเดี๋ยว kumo คอยในรถนะคอยร่มๆอ่ะรถจอดที่ร่มๆอยู่ ใจไหมไอ้เก่ง ผิวเข้าไปคาเฟ่แป๊บหนึ่ง ที่จอดรถ ร่มรื่น พาหมาเดินก่อน พาหมา kumo ยืดเส้นยืดสาย ห้าม kumo เข้า บรรยากาศร้าน คาเฟ่แบบนี้ผมชอบนะมันดูเป็นบ้านดี เนี่ยก็มีบริเวณ outdoor นะ outdoor ก็สวยครับ มีมุมถ่ายรูป ให้ได้เลือก นี่นั่งสบายหรือเปล่าก็ไม่รู้ นั่งสบายครับ มาแล้วครับ ของที่สั่ง ลองดื่มกาแฟ americano ก่อนครับ อร่อยครับกาแฟ อันนี้ผมไม่ได้ใส่น้ำตาลไม่ได้ใส่อะไรเลย ครับคั่วกาแฟก็ออกแบบ ไม่ได้เค็มไปจะ ไม่ได้ขมไปจะออกเปรี้ยวๆนิดนึง แต่ออกจะทาง ขมมากกว่า แบบรสชาติแบบผู้ดีนิดหน่อย เค้กครับเค้ก ชีสเค้ก ชีสเค้กนี่เขาก็แบบเป็นชั้นนะแบบเป็น layer เค้ก layer ชีสเค้ก มันจะมีชั้นหนึ่งที่หนักชีสแล้วก็อีกชั้นหนึ่งที่แบบ เบาๆหน่อย แบบแทบไม่มีแป้งเลยนะมีแต่เนยกับชีส ถ้าเป็นชั้นข้างล่างนี่ก็จะ ลองกินชั้นล่าง ก็จะมีส่วนผสมของขนมปังนิดนึง แต่ว่าชั้นบนนี่แบบเป็น ครีมชีสเต็มๆอร่อยมากครับ ผมนี่เป็นสาวกชีสเค้กครับ ต้องกินชีสเค้กครับเวลามาคาเฟ่ ของแบบนี้หยุดไม่ได้ แบบรสชาติที่แบบหนักเนยแบบหวานๆนี่ americano ช่วยได้ครับ มันเข้ากันอย่างยิ่ง ลองกินข้างบนดู ท็อปปิ้งข้างบน อร่อยครับ ผมเลือกไม่ผิดจริงๆ เค้กชีสเค้กอันนี้นี่โคตรอร่อยเลย ไม่ได้เจออร่อยแบบนี้มานานแล้ว ถ้ามาเชียงใหม่ลองมาคาเฟ่นี้ดูครับ ไม่ต้องสั่งเหมือนผมก็ได้ ลองสั่งเค้กอย่างอื่นครับ สั่งเค้กมะพร้าวที่เขาแนะนำ แต่ส่วนตัวแล้วผมเฉยๆกับเค้กมะพร้าว ผมชอบกินชีสเค้ก ดูซิว่า kumo เป็นไงบ้าง อ้าว kumo ผิวมาแล้วครับไอ้เก่ง ผิวมาแล้ว มิกกี้ เฮ้ย ดูท่านอนไอ้กู ฮะ เอายิ้ม ครับครับไปเฮ้ยเดี๋ยวเย็นนี้พาเดินเล่นเดินเล่นไหม เดินเล่น เดินเล่น <laughs> หูมันเดินเล่น จิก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 จีจัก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 จี อย่าลืมกด subscribe กันนะครับผม